สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเกียวโตกันทุกคน <laughs> พาไปคาเฟ่ชาเขียวนะคะฮันนาริคาเฟ่เดอเกียวโตนะคะ อยู่ข้างๆกับดองกี้ทองหล่อเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถลงไปจอดข้างล่างนะคะ ที่ดองกี้ทองหล่อมีชั้น บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม นะคะ จากหน้าห้างดองกี้นะคะ ถ้ามารถไฟฟ้าก็สะดวกเนอะเดินมาเลยตืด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 นี่ร้านอยู่นี่ทุกคนฮันนารินะคะ คาเฟ่เดอเกียวโตเนอะ นี่เลยเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าไปจอดรถตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ร้านอยู่ตรงข้ามดองกี้เลย ป้าย
ดู ดูข้างนี้
เรานัดไว้เที่ยงนะทุกคน ตอนนี้ก็อีกห้านาที
สองช้อนก็ได้
อ่า ฮันนาริคาเฟ่เดอเกียวโต นี่ จองโปร Hungry Hub มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เกียวโต ถ่ายแล้วเกียวโต ชั้นสองไหมชั้นอยู่กันแค่นี้แต่ว่าเราต้องออเดอร์ให้เสร็จก่อน
ได้ได้ชั้นสองก็ได้ เอองั้นก็ออเดอร์ก่อน
อ่ะเนี่ยก็จะไป
ไม่รู้ชั้นสองชั้นสามเป็นยังไง
ชั้นสามไม่เปิด
อ๋อไม่เปิด อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไงคือโปรของ
ใช่
Hungry Hub ที่เราเลือกมาก็คือจะเลือก main course ได้หนึ่งอย่างใช่ปะ
เดือนนี้จะเหลือเก้าเก้าเก้า สาม
อ๋อ main course ได้สามอย่างเลยเหรอ
อืม
อ๋อดีเนาะ
ได้หรือเปล่าก็ได้
โอ้ main course เขาก็มีให้เลือกเยอะนะนโปลิตันอยากกินนโปลิตัน
อืม ตอนนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอ
พูดถึงถ้าถ้าราคาปกติมันก็ไม่ได้แพงมากนะ อืมร้านนี้คืออะไรกรุ๊ปบี
หนึ่ง
เราก็คือเลือกได้หนึ่งอันใช่ปะ
ใช่
มีระหว่างอะไรโมจิกับวาราบิ
ก็ ที่ให้ดูเมื่อเช้าอ่ะ
มัทฉะ อ๋ออันนี้ก็น่ารักเนอะน่าน่าเลือก
อืม แต่ว่าคงจะเอา signature เขาที่เป็นอันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้คือ signature เขาเราจะเลือกอันนี้เนาะ
ใช่
คินาโกะ อืม อันนี้ก็น่ากิน แล้วก็อันนี้เราจะเลือกอะไรนะอูจิมัทฉะ
ก็จะถามว่าอ่าเค้กนี้เป็นมงบลังอันนี้ตรงนี้เพราะเขาก็รับสองอัน
กาโต้ อ๋อ เอามองบลังดีกว่ามั้ง
อืมเอามงบลังแล้วกัน
มองบลัง
แต่ถ้าแบบ
จะไม่ค่อยเหลือแล้ว
อยากกินอีกก็ไปเพิ่มอันนี้เอา
อืม
มงบลัง
เขาก็มีมีแต่คนรีวิวอันนี้เอออันนี้เป็นเหมือนชีสเค้กชาเขียว
สองอันนี้ก็โอเคใช่ ใช่มอง
แล้วก็จะเดี๋ยวเราจะสั่งมองบลัง
อืม แล้วก็น้ำคนละแก้ว
น้ำอันไหนอ่ะอ๋อไอติมนี่เดี๋ยวจะเลือกเป็นวานิลาให้คีทเนาะ
ใช่
เราก็อยากลองไอติมเหมือนกันนะมันไม่มีไอติมอยู่ข้างในแล้วใช่ไหม อ๋อ น้ำเลือกได้กี่แก้ว
สาม
สามแก้วเลยเหรอ
งั้นแม่ทานก่อนแล้วค่อยมาเลือกปล่อยให้เสร็จก่อนที่เดี๋ยว
ก็ดีนะ อืม อืม อันนี้ก็เป็นพวกชาโฮจิชาอะไรอย่างนี้เนาะ อืม อันนี้ดาร์กช็อกโกแลต
ใช่อันนี้แหละที่จะให้คิด
มีน้ำแอปเปิลด้วยนะ
อืมแต่เห็นมันเป็นน้ำผลไม้ธรรมดา น่ากิน
โอเค ตัวนี้มียูกาตะให้ใส่ด้วยนะคะ ก็คือเลือกได้เลยนะทุกคน นี่มีสีแบบนี้ นี่ แล้วก็ นี่ แม่คิดเลือกสีนี้นะคะ เป็นลายซากุระเนาะ อันนี้จะเป็นเขียวชมพู แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีแดง สีแดง แล้วก็สีม่วงก็มี
เดี๋ยวแอบพ่อสิ
ผู้ชายจะมีสีกลมกับสีดำ พ่อคิดว่า
ซ้ายทับขวาโอเค
อ๋อซ้ายทับขวาอ๋อนี่ไงเขาเอามาให้แล้ว
ครับเปลี่ยนตรงไหนครับ อ๋อคือทับก็ได้
อันนี้ของเด็กผู้ชาย มีเกียร์ให้ด้วย ก็โอเคนะ ตอนนี้ มาแล้วทุกคน อันนี้เดี๋ยวไปคืนเขา อันนี้ของ
อืมเดี๋ยวพ่อถือไปให้
อันนี้ไงของเด็ก ว้าว เดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
ไปหาพ่อ
ก็จะมีของขายด้วย นี่ สมุดจิ๋วมีตะเกียบ น่ารักจัง คุมะมง
มียังไงนะ ก็เอาไปถือ
ไปขึ้นไปชั้นสองกัน อ้าวมันไม่ไม่ได้มีห้องน้ำในนี้หรอ มีไหม
ดี
เราอยากเปลี่ยนแบบ
แต่เขาบอกว่าเป็นชุดเป็นทับนะ
มันมันก็จะดูหนาๆไง เพราะว่ากางเกงถ้ากางเกงมันหนาอะไรเงี้ย โอ้ยนี่ไงห้องน้ำเจอแล้ว อยู่นี่ อุ้ยน่ารักเนี่ยถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยอ่ะ เออ น่ารักเนาะ เฮ้
อยากนั่งแบบนี้อ่ะ
เมื่อกี้นะคะที่ไปเช่าชุดยูกาตะมาใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้แบบมีการเซ็นหรืออะไรนะทุกคนแต่ว่าจะต้องใส่ก่อนกินอาหารหรือหลังกินอาหารเท่านั้นนะคะเขาไม่ให้เหมือนกับว่ากินไปแล้วก็ใส่ไปนะเพราะว่ามันจะเลอะแล้วก็เปรอะเปื้อนชุดยูกาตะนะทุกคนเราก็เลยเลือกที่จะแบบใส่ก่อนแล้วค่อยไปกินนะคะตอนนี้อาหารก็คือเย็นแล้วทุกคนแต่ว่าใส่ให้ดูก่อนว่าเออมันน่ารักดี เห็นไหมข้างหลังแบบนี้ เนี่ยอันนี้คือของเด็ก ดูของเด็กคิดคือแบบเละเทะมากแล้วชุดอะ ประมาณนี้อะคิดกางแขน หันข้างหลัง เดี๋ยวจะให้ดูของพ่อคิดเนาะของพ่อคิดก็สวยดีก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันจะได้เช่ามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วคือวันนี้คือแบบไม่มีคนเลยทุกคน ดีมาก อ่ะอันนี้ของพ่อคิด
ขอใช่
นี่ ดูดีดูดี นี่ <laughs> หมุนหมุนหมุน นี่อันนี้ของผู้ชายอันนี้ของเด็กอันนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะทุกคน อ่ากว่าจะถ่ายรูปชุดยูกาตะกันเสร็จนะทุกคนเด็กหิวมากก็เลยให้เด็กกินไปก่อนนะคะอันนี้เป็นสปาเกตตี้นโปลิตันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนไทโกะเมนไทโกะน่ากินมาก นี่เดี๋ยวต้องคลุกเนอะเดี๋ยวให้พ่อคีคลุกเลย คลุกให้เลยแล้วก็อันนั้นเป็น
ซีฟู้ดเกียวโต
แกงกะหรี่ซีฟู้ดเกียวโตจ้า โอเค
เอาเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มอันนี้จริงๆต้องคนให้คิดนะเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบโกโก้ โกโก้เย็นละลายแหละทุกคน
อืมครีมมี่
อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้ อันนี้ก็เป็นมัทฉะลาเต้เพียงแต่ว่าจะเพิ่มเป็นน้ำตาลปะอยู่ข้างล่าง
ใช่ น้ำตาลแดงโตเกียวโต
น้ำตาลแดงเกียวเกียวโต ก็ประมาณนี้ อันนี้คลุกแล้วใช่ไหมต้องคลุกข้างล่างด้วยอ่ะ ให้แบบเมนไทโกะเข้ากันเข้ากันเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน ยังคลุกไม่หมดเลย
เปล่าจะให้เด็กกินเป็นไทโกะ
อืมเมนไทโกะมันก็ ในนี้เมนไทโกะโหอันนี้เป็น two-tone เลยเมนไทโกะกับอะไร
นาโปลิตัน
นโปลิตัน ว้าวส่วนขนมนะคะเดี๋ยวต้องรอก่อนเนอะรอของขาวให้หมดก่อนเนาะ มาชิมกันจ้า เมนไทโกะอืม อร่อยนโปลิตันก็อร่อยแม่ชอบนโปลิตันมากกว่า อืม ชอบนโปลิตัน ปกติคือชอบกินนโปลิตันอยู่แล้วเวลาไปญี่ปุ่นนะเพราะมันอร่อย
ว่าไปไหนมาเมื่อกี้อะ
ไปล้างมือมา
อร่อย
แบบทุกอย่างเลย
คิดชิมข้าวแกงกะหรี่ด้วย
แล้วใส่ซอสดูเป็นไง
ยังไม่ได้ใส่ซอสเลย มาชิมข้าวแกงกะหรี่ซีฟู้ดกันนะจ๊ะ นี่ อืม
จานเนี่ยไซส์มันญี่ปุ่นเลยครับ
แบบ
คนไทยบางคนกินไม่หมด
อร่อย คิดคือกินหมดแล้ว enjoy มาก <laughs> คิดคือ enjoy ขั้นสุด อือหือ อือหือ เดี๋ยวคิดต้องลองชิมข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะลูก แม่ชอบนะโปลิตันอ่ะ
ที่เราชอบอันนี้
อร่อยอ่ะ อืม เบนไทโกะใช่ไหม
แต่
แม่ก็ว่างั้นแหละ วันหลังเราไปลองกินอุด้งเส้นสดเบนไทโกะกัน
อยู่
แถวๆนี้แหละ
เราชอบอันนี้แต่ไม่ชอบผัก
โอ้
ผัก
เผ็ด
ยผักมาคือสาหร่าย
อะไรที่นี่ไม่มีผัก
ในนี้
สาหร่ายไงลูกอ๋อ มีผักชีหรืออะไรอะผักอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่ประดับหน้า เพสลี่อ่ะเรียกอะไร
อ่ะ ต่อไปเครื่องดื่มนะคะ ของแม่เป็นชา เอ่อ เป็นอูจิมัทฉะลาเต้ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงเกียวโตเนาะ อยู่ข้างล่างเนี่ย ทุกคน พยายามคนแล้วมันไม่ค่อยขึ้นมา อืม ขม นี่ขนาดสั่งหวานธรรมดาแล้วนะ ไม่ใช่หวานน้อยนะคะ ส่วนของพ่อเป็นลาเต้ธรรมดา
ลาเต้ลิทมัทฉะลาเต้ลิท
ก็เป็น อ๋อ เป็น rich matcha latte
ลิทคือ double green tea
อันเนี้ย double green tea เข้าไปอีก double มัทฉะใช่ไหม
อืม
อืม ใครสายเขียวแนะนำ แม่ไม่ใช่สายเขียวขนาดนั้น มันเข้มข้นมาก แบบกลิ่นมัทฉะแบบตึบเข้าไปเลยทุกคน
เยอะ
เขียวอะ
เยอะกับอินทนิลอีกอะ
อร่อย อ่ะทุกคนระหว่างรอขนมนะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันก่อน ก็คือร้านเนี้ยนะคะฮันนาริอะไรนะฮันนาริคาเฟ่เดอเกียวโตเนาะก็เท่าที่ search ข้อมูลมานะคะ เป็นของบริษัท เอช ไอ เอส Travel นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างดองกี้นะคะ ถ้ามาก็คือแนะนำให้จอดรถที่ห้างดองกี้นะคะ เหมือนที่เราจอดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องซื้อของขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะได้จอดรถ สาม ชั่วโมง ไม่ฟรี เสีย ยี่สิบ บาททุกคน สาม ชั่วโมง ยี่สิบ บาท แต่ว่าต้องซื้อของ หนึ่งร้อย นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูของเผื่อมีอะไรลดราคา แล้วก็ซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยดูให้คิดดีกว่าเนาะว่ามีอะไรที่เราจะซื้อได้บ้างนะคะ ก็ถือว่าราคาโอเคนะคะ ส่วนที่จอดรถก็มีชั้น B บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็เหมือนกับแบบลงไปอีกชั้นหนึ่งก็มีเหมือนกัน เมื่อกี้เราจอดชั้น บี สาม เนาะ ที่จอดรถก็โอเคค่ะ ไม่ ไม่ได้แคบมากนะทุกคน แล้วก็โปรโมชั่นที่เราซื้อมานะคะ เป็นของ Hungry Hub เนอะ เออซึ่งราคาราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบ แต่ว่าเฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะ จะลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะได้เป็น main course อาหารจานหลักเมื่อกี้ที่เราเลือกเป็นสปาเกตตี้สอง แล้วก็เป็นข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหม จริงๆมันจะมีพวกขนมปังแบบ เอ่อ เป็นเนื้อบดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าลองนะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ลองเนอะ แต่สปาเกตตี้เยอะมาก แล้วก็แบบจาน จานใหญ่อิ่มเลยทุกคน แล้วก็ได้จานหลักสาม ได้ขนมสอง ได้เครื่องดื่มสามนะคะ เอ่อ โปรอันเนี้ยเหมาะที่เอ้ย
ได้ชุดด้วยชุด
เซตเซตเนี้ยจะเป็นประมาณสามคนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้ชุด
อืมแล้วก็แถมชุดยูกาตะนะคะ
ยูกาตะ
ถ่ายรูปฟรี แต่ว่าต้องถ่ายก่อนกินข้าวหรือหลังกินข้าวเท่านั้น เขาไม่ให้ถ่ายระหว่างกินไปเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เลอะชุดเขานะคะ ก็ประมาณนี้ระหว่างรอขนมเนาะ อ่า มาแล้ว อันนี้มองบลังแอปริคอตซูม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  อันนี้เป็นดังโงะทำสดนะคะ โรยผงคินาโกะแล้วก็ไอติมวานิลาเนาะ โอเค หอมมากทุกคน ได้กลิ่นแบบคินาโกะอ่ะ อืม โห หนุบหนับหนุบหนับกันทุกคนเลย อื้อหือ
อืมดังงบทำเอง
หนุบหนับหนุบหนับ
เหนียวนุ่มอย่างนี้นี่เอง
ดังโงะ
ถ้าเป็นผงชาเขียวนะ
มีนี่ด้วย อ๋อ มันมีให้เลือกด้วยเนาะ แต่เราไม่ได้เลือกเพราะกลัวกินไม่ได้เนาะ
ไม่น่าได้เพราะมันน่าจะข้นเท่านี้
อืม อืม ถูกใจ ไอติม
กัดดังงกคิดจะได้กิน
อืม อันนี้เป็นทาร์ตนะคะ ข้างล่าง แล้วก็มีชิฟฟ่อน แล้วก็เป็นครีม เป็นวิปปิ้งครีมเนาะ อันนี้เหมือนมีถั่วแดงนิดๆด้วยนะทุกคน เป็นเหมือนแบบชีส หรือว่าเป็น เป็นชีสทาร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีหลาย layer อันนี้คือเละไปแล้ว
ให้ชาเขียวอร่อยนะ ไม่ใช่เค้กเนื้ออะไร เนื้อบราวนี่
อืม
พริกเหมาไอติมเลยก็ได้
ด้านหน้าก็นั่งได้นะคะ แต่ว่าอากาศร้อนมากทุกคน แนะนำว่าไปด้านในจะดีกว่า แต่ว่าออกมาถ่ายรูปได้นะคะ หน้าร้านจอดรถได้แค่หนึ่งคัน แต่ว่าจะไม่สะดวกมาก เห็นมีคันหนึ่งจอดแล้วก็ต้องถอยยาวนะคะ เพราะว่าเป็นซอยตันนะ ไม่สามารถที่จะไปกลับรถตรงไหนได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินดูของที่ดองกี้กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ
อ่าเราเข้ามาดองกี้ มาดู โหโทษนะขนมเยอะมาก
อันนี้พีชที่บอกใช่ไหม อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่เป็นมาร์ชเมลโล่อันนี้ก็ก็คง product ใหม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ เยลลี่พีชเหรอ
อ่า มีเชื่อมป่ะ
คิดจะเอาอะไรอ่ะ อันนี้ ไม่เอาเลิกกินสักทีเยลลี่อ่ะ ดูขนมปังดูอะไรที่มันแบบ โอ้ของน่ากินเยอะเนาะ นี่นี่เออไอแถวแถวอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไง น่ารัก เอ๊ะ มันเยอะมากเลย ไม่รออีกเหรอผู้สาวชอบกินองุ่น
อืมรอกิน
เอาองุ่นให้เขา ถ้าเขากินองุ่นไอ้บ๊วยอันนี้อร่อย แต่ไม่เอาหรอกห้าสิบเก้า วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ